สวัสดีค่ะ ปัจจุบันลิซ่านั้นได้ประสบความสำเร็จอย่างมากในตลาดโลก เธอกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ฮอตที่สุดณตอนนี้ ไม่ว่าจะทำอะไรลิซ่านั้นจะเป็นที่จับตามองอยู่เสมอ และล่าสุดค่ะศิลปินชาวอังกฤษอย่างจัสตินแบทแมนนะคะ ได้สร้างภาพเหมือนลิซ่าโดยใช้ก้อนหินค่ะจากแม่น้ำโขงประเทศไทย สำหรับคุณจัสตินแบ็กแมนค่ะ อายุ 46 ปี ศิลปินชาวอังกฤษค่ะ ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ในช่วงปี 2564 ที่ผ่านมานายจัสตินนะคะ เคยเป็นข่าวโด่งดัง ทั้งในสื่อไทยและต่างประเทศ จากการเรียงหินและก้อนกรวดสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่เรียกว่า land art ตามข้างทาง หรือที่รกร้างจนสำเร็จออกมาเป็นงานศิลปะที่น่าตื่นตาตื่นใจหลายชิ้น โดยวันนี้นะคะ คุณจัสตินแบ็กแมนค่ะได้เผยแพร่ลิซ่านะคะ ที่ได้ใช้ก้อนหินจากแม่น้ำโขงประเทศไทยนั้นมาเรียงเป็นรูปของน้องลิซ่าค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ได้สร้างสรรค์ผลงานของลิซ่าแบล็กพิงค์ขึ้นมา เพราะผลงานศิลปะของคุณจัสตินแบ็กแมนค่ะ เป็นงานศิลปะที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลย และสุดท้ายนี้นะคะเช้าวันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 มีคนพบเห็นลิซ่ากับแม่ของเธอค่ะ อยู่ที่วันแวนเดอร์บินค่ะ เป็นจุดชมวิวสูงที่สุดแห่งมหานครนิวยอร์กบนตึกชั้นสูงนะคะ โดยเป็นจุดชมวิวจะเป็นตรงนี้ค่ะ โดยลิซ่าได้ทำการถ่ายรูปรถชมวิวค่ะ รอดูรูปสวยๆกันเลยนะคะ คาดว่าลิซ่าน่าจะโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ แอดว่าอยากจะเห็นรูปสวยๆของน้องลิซ่าแล้วค่ะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ